กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมาแบ่งปันแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ลาวพัฒนาวันที่ สามสิบ เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางวันนี้สาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวออนพารวยเนาะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์การกดไลค์เนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ก่อนจะไปรับชมก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางตัวเลข ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาวพัฒนาเนาะในงวดประจำวันที่ สามสิบ เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะพี่น้องสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวลาวพัฒนาสำหรับสูตรเม็ดเดียววันนี้นะคะ พี่น้องตัวเด่นเนาะเดี๋ยวให้ตัวเด่นไปก่อนนะคะ ตัวเด่นแล้วก็ตัววิ่งรูดสำหรับตัวเด่นในงวดประจำวันที่ สามสิบ นะคะลาวพัฒนาเนาะตัวเด่นก็จะมีนะคะมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดแล้วก็มีหกมีสองนะคะพี่น้องสำหรับตัวเด่นในวันนี้เนาะถ้าใครชอบก็สามารถเอาไปรูดไปวิ่งได้นะคะพี่น้องตัวเด่นที่สาวออนให้ไปเนาะสำหรับตัวที่จะรูดและวิ่งในวันนี้นะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวที่สาวออนจะให้ในวันนี้เนาะก็จะเป็นรูดหนึ่งนะคะพี่น้องรูดหนึ่งเนาะสาวโอนชอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามารูดหนึ่งกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวสาวโอนจะเน้นให้ด้วยนะคะสำหรับตัวที่ชอบเป็นพิเศษเนาะพี่น้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะพี่น้อง สำหรับตัวที่รูดในวันนี้เนาะก็เป็นหนึ่งเนาะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตามตามสาวโอนอยู่บ่เนาะพี่น้อง สำหรับวิ่งรูดวันนี้ก็เป็นหนึ่งเนาะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะชอบเป็นพิเศษเนาะเดี๋ยวจะเน้นให้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวโอนจะเน้นให้นะคะว่าตัวไหนเนาะที่ ชอบนะคะ สำหรับแนวทางในวันนี้สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะก็จะวงกลมให้ก่อน หาปากกาแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ตัวที่ชอบในวันนี้นะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้านะคะ หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเก้านะคะพี่น้อง หนึ่งเก้าก็ชอบเนาะ สำหรับตัวที่เน้นให้ในวันนี้นะคะ ตัวเด่นเนาะตัวเด่นแล้วตัวเด่นของสาวโอนก็จะเป็นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่ง เด่นห้า เด่นเจ็ด เด่นหก เด่นสองนะคะวิ่งรูดที่หนึ่งนะคะสำหรับตัวที่เน้นให้เนาะในชุดเม็ดเดียวก็จะเป็นหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะพี่น้องสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวในวันนี้เนาะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวโอนวิ่งรูดให้เนาะก็สามารถนำตัวเด่นนะคะไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะส่วนมากตัวเด่นของสาวโอนจะมานะคะพี่น้อง แต่สาวโอนจะจับ รูดให้ถูกหรือเปล่าเนาะพี่น้องแค่นั้นแหละ สำหรับตัวเด่นเนาะถ้าใครชอบก็สามารถเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะคะไปจับใส่กับตัวอื่นเนาะตัวที่พี่ๆ เอฟ ซี มีในใจหรือว่าแนวทางที่ได้มาจากอาจารย์อื่นเนาะพี่น้อง สำหรับตัวเด่นของสาวออนเนาะ ชอบสุดในวันนี้ก็คือหนึ่งนี่แหละพี่น้องขอให้มานะคะขอให้มาในลาวพัฒนาเนาะ ในงวดประจำวันที่สามสิบเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะพี่น้องไม่ว่ากัน มีตัวเลขตัวไหนบ้างเนาะถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องมีบ้างไหมเนาะพี่น้อง ชอบเหมือนกันไหมคะกับแนวทางที่สาวออนได้ให้ไปในวันนี้เนาะ ชอบตัวเด่นนะคะพี่น้องตัวเด่นที่ให้ไปหนึ่งเนาะ สาวออนว่าน่าจะมานะคะงวดนี้น่าจะมาเนาะ สำหรับงวดที่แล้วก็มาเนาะพี่น้องมา ชุดสามตัวนะคะแต่งวดนี้สาวออนก็ยังชอบอยู่เนาะ แต่หนึ่งก็มาสองงวดติดแล้วนะคะพี่น้อง ถ้ามางวดนี้ก็เป็นงวดที่สามนะคะพี่น้อง แต่สำหรับแนวทางสถิติที่สาวออนได้คำนวณดูเนาะ หนึ่งบางทีก็มาติดก็มีนะคะพี่น้องสามงวดสี่งวดก็มีเนาะ สำหรับแนวทางวันนี้เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแนวทางในวันนี้นะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองนะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ก่อนออกไปฝากช่องด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับสาวออนพารวยด้วยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะสำหรับเลขทูปนะคะสาวออนก็ลงให้แล้วเนาะ เอฟ ซี ท่านใดยังไม่ได้เข้าไปรับชมก็ฝากด้วยนะคะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับสาวออนด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะกราบสวัสดีค่ะ